อายุจากเส้นใจ เส้นใจหรือเส้นหัวใจของเราเนี่ยตามตำราโหรชาญศิลป์วิธีวัดอายุก็คือให้ลากเส้นใต้โคนนิ้วนางนะครับ ไปตัดที่เส้นหัวใจที่ตำแหน่งใดให้ถือว่าจงตำแหน่งนั้นคืออายุ สามสิบ ปีครับ เหมือนกับเส้นที่ผมวาดให้เบิ้งนั่นละ มันก็จะมีเส้นใจในสีชมพูครับ แล้วก็มีตัวเลขสีแดงนะคืออายุ สามสิบ ปีครับ ตัดกันตรงเส้นสีเขียวเห็นไหมครับ คือตามตำราอาจารย์โหรชาญศิลป์เนี่ย เพิ่นก็จะวิเคราะห์เส้นลายมือแต่ละเส้นเนี่ย ตามอายุไขในยุคสมัยนั้น ซึ่งยุคสมัยนั้นเนี่ยสถิติเนี่ยอายุไขคนไทยเนี่ยอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ ปีครับ แต่อายุไขของเราในปัจจุบันนี้เป็นยังไงก็ประมาณ แปดสิบ ปีครับ อายุไขเพิ่มขึ้น สิบ ปี ผมก็ใช้ตัวเลขสีม่วงนะครับ เป็นตัวกำหนดว่าอ่าถ้าจะวัดอายุในยุคสมัยนี้ก็ให้ใช้เกณฑ์นี้นะครับ คนไทยนะครับ แพทย์รักษาดีครับ อายุไขของเราเพิ่มมา สิบ ปี แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคนมีบุญครับ ติ่งหูยานอายุยืนนี่ให้บวกเพิ่มไป สิบเก้า ปี คือกันกับเส้นชีวิตนั่นแหละครับ ครับ เส้นใจนี่เราก็บวกเพิ่มไป สิบเก้า ปี กลายเป็นตัวเลขสีขาวนะครับ คืออายุไขนะครับ วัดเส้นใจนะครับ ตามรูปภาพนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนรายละเอียดของเส้นทั้ง ยี่สิบเจ็ด เส้นก็จะอธิบายไปทีละเส้นนะครับ เพราะดวงชะตาแต่ละลายมือแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ แต่การวัดเส้นอายุ เส้นใจ เส้นสมอง เส้นวาสนา เส้นสำคัญ เส้นชีวิต เส้นสมองเนี่ย การวัดเส้นอายุเนี่ย ก็คล้ายๆกันครับ สามารถดูน้ำกันได้อยู่ครับ ก็จบคลิป